ผมก็ไปทำงานต่างประเทศครับ แล้วก็วิกฤตโควิดนี่แหละครับ ผมโดนพักงานโรงแรมคัดคนออก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมก็ไปทำงานต่างประเทศครับ แล้วก็วิกฤตโควิดนี่แหละครับ ผมโดนพักงานโรงแรมคัดคนออก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วมันไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายครับ ก็เลยอยู่ไม่ได้ ก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายซื้อตั๋วกลับบ้านครับ กลับมาก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ปรึกษากับเมียก็หาดูหลาย ๆ อย่าง ก็มาจบที่ก๋วยเตี๋ยวครับ เพราะว่าผมกับแฟนก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยว คิดว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เราก็ศึกษาครับ ศึกษาหาสูตรมาทำดูจาก YouTube ครับมาทดลองทำจนโอเคแล้วก็เริ่มขายครับ ลองขายผลตอบรับดีเลยครับ ก็เริ่มต้นเลยผมก็ทำแค่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เริ่มต้นที่ชามละ20 บาท คนก็มาทานแล้วก็รสชาติมันถูกปากครับเขาก็บอกต่อบอกต่อแล้วเขาก็แนะนำครับผมเพราะว่าผมทำอยู่บ้านตัวเองนะครับ ไม่ได้เช่าที่ก็กำไร อยู่พออยู่ได้ครับ ก็อยากให้สู้ครับ มันมีทุกปัญหามันมีทางออก ไม่อยากให้ยอมแพ้